จักสิว่างากว่าง่ายอีหยังโอ้ย เอาอาหารไปให้กุ้ง เอาไปให้กุ้งที่มาปล่อยมื้อวานนี่แหละมันเป็นจั่งใด โอ้ยมันสิรอดบ่ล่ะกุ้งข่อยฮะ อะรอดบ่รอดก็ลองมึงล่ะ อาหารให้กุ้งก่อน บัดนี้ก็สิไปให้ปลาได้บัดนี้โอ้ยข่อยก็ฟ้าวหลาย จักอีหยังเข้าสวนแต่กี้นั่นบอกข่อยเข้าสวนข่อยสิไปอยู่โดนโดนอยู่ในสวน เดี๋ยวนี้ข่อยอยู่โดนบ่ได้ ข่อยยากหลาย อือ อือสิมาให้ปลาติละบาด ให้ปลาค่ะพี่น้อง อันนี้ปลาหมอนะคะบ่อปลาหมอ บ่อนี่ปลาหมอนี่เฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติเลย ปกติข่อยสิเข้าตู้เย็น ส่วนตัวข่อยนี่ก็เข้ามาโดนเด้ปกติเครื่องมือเขาก็บ่ได้ออก ไปส่งหลานแล้วข่อยก็สิเข้ามาอยู่นี่ แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ดอก ข่อยยากอั่นไปเฮ็ด ถ่ายรูปเซลฟีอิหยังเพิ่นว่าตัวนี้ตัวนี้ปลา ปลาดุกนะคะตัวนี้ปลาดุก อันนี้ปลาดุก ตู้เย็นก็ตู้เย็นแม่วิเพิ่นก็มี หลายอย่างหลายแนวมีอาหารการกินเพิ่นนี่แหละข่าก็มีนี่ ข่าแดง บ่ได้ตัด บ่ได้ตัดหญ้า ดอกมันก็ต้มได้เดี๋ยวนี้หกหก ปกติไม่ว่างไว้ซะก่อนสิถ่ายรูปก่อนคนจั่งใดมันมาถ่ายรูปเขาไม่ว่างไว้ซะก่อน อันนี้ส้มโอพันทองดีเด้นี่ กำลังเป็นหน่วย ก็หน่วยใหญ่เติบแล้วก็มีได้แต่ว่ามันเป็นปีแรกค่ะมันบ่ค่อยหน่วยใหญ่ปานใด ก็มาเขาก็เที่ยวมาลูบมาค้ำมัน กระเปาะแปะ ก็สิโง่ไปทาง บักนาวบักส้มโอ ข้อยก็เอาซ่อนแต่บักนาวข้อยนั่นแหละ ขนาดฝนอีกเดือนสองเดือนนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้ บ่หลายหกเจ็ดต้น เอาซ่อนแต่บักนาว ก็สิปลูกบักนาวหลายกว่าอย่างอื่นพี่น้อง ปิดเอาก่อน อันเพิ่นว่าจั่งซี้สิมีคนเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นว่า กินน้ำอุ่น ใส่บักนาวเพิ่นว่ายามมื้อเช้าเพิ่นว่า ข้อยก็เก็บมื้อละสองหน่วยสามหน่วย ใส่บักนาวใส่อั่นน้ำผึ้งจักหน่อยเพิ่นว่าเสียงมันสิดีเพิ่นว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย ข้อยละกินจนบักนาวอั่น เบิดเป็นต้นล่ะ คือเก่าเสียงนั่นคือเก่า มันบ่ค่อยปลูกไว้หลายบักนาวนี่อ้อมสวนบักนาว เพราะว่ามีคนบอกข้อยนั่นนะผู้เฒ่าเพิ่นบอก ตัวบ่จัก ตัวให้ข้อยปลูกบ่จัก แต่ก่อนนี่ข้อยเข้ามานี่ข้อยสิเข้ามาอยู่เบิดมื้อถือเสียมนำเด้ ถือเสียมถือจอบเข้ามา มันนั่นนั่นนี่นี่ของข้อยนี่แหละ เดี๋ยวนี้บ่แล้ว ถือแต่โทรศัพท์ พี่น้องที่ละคน นี่ก็บักส้มโอคือกันแต่บ่ทันได้เป็นหน่วย แล้วเป็นหน่วยต้นเดียว โอ้ยจนข้อยบ่ได้ข้อยบ่ได้เปลี่ยนฮอดน้ำปลา พัดแต่ข้อยหูเล่นโทรศัพท์นี่ข้อยบ่ได้เฮ็ดอีหยังเอาโลดนี่ ไปส่งหลานโรงเรียนข้อยก็ฟ้าวลบมา ข้อยฟ้าว บางทีข้อยบ่ได้เบิ่งข้อยบ่ได้ฮอดพัฒนาเอาหยังเลย แต่ก่อนข้อยสิอยู่นำหมู่นี่ล่ะนี่มาซะนี่ก็มีบักนาวคือเก่า บักม่วง บักนาวหมู่นี้ไร่เมล็ดจนบ่ทันใหญ่ เขาว่าเก็บดูมันบ่มีเมล็ดมันบ่มีเม็ดอะนะมันบ่มีเม็ดหรือเก็บดู มันก็มีอยู่ต้นเดียว กำลังออกหน่วย มีต้นเดียว สมว่าตู้เย็นอีหลีนั่นล่ะตู้เย็นข่อยเด้นี่ อืมตะเปาะตะแปะ แต่ก่อนข่อยสิเข้ามาข่อยสิมาอยู่แต่ในตู้เย็นนี่ล่ะมาอยู่แถวนี่ล่ะ ใส่เสื้อแขนยาวนำไดเป็นคือคนทำงานได้แต่ก่อน บัดนี้บ่ละเขาว่าจมพุ่มพุ่มพร่ำๆแล้วก็ออกไปฝ่าว จะเป็นเราฝ่าวคักนี่ นะหันหน้าหันหลังสิไปแล้วเด้บัด ไปก่อนพี่น้องสวัสดีค่ะ